ค่ะกระหล่ำปมหรือว่าโคลาบีหรือว่าโคลาบี้นะคะ ก็ใช้ระยะเวลาในการปลูก สามถึงสี่ เดือนนะคะ ก็ โตเต็มที่ได้ตัดแบบนี้นะคะ ก็ปลูกที่เมืองไทยบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์เนาะก็สามารถโตได้นะคะ วิธีการปลูกและดูแลบำรุงยังไงนะคะ ที่สวนของเราเนาะก็เข้าไปรับชมกันในคลิปได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นกล้าของโคลาบี้นะคะ ที่เรา ได้เลือกออกมานะคะ จาก กระถางที่เราโรยเมล็ดไว้นะคะเนี่ย ก็แยกออกมาได้ยี่สิบกว่าต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางที่เราโรยเมล็ดไว้นะคะโรยเมล็ดโคลาบี้ค่ะ ก็เต็มกระถางเลยนะคะ อันนี้ก็ ถอนไปให้ไก่บ้างแล้วนะคะ ก็เหลือ นี่ค่ะ แค่นี้เอง อันนี้ก็จะไม่ใช่ต้นโคลาบี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นคล้ายๆต้นเคลนะคะ แต่ว่าเคลสายพันธุ์ อะไรนั้นไม่รู้นะคะ ก็จะต้นใหญ่ใบใหญ่นะคะ อย่างที่เราเคยปลูกมาเนาะที่รสชาติออกขมๆนะคะ ไม่ค่อยอร่อยเนาะเราก็เลยต้องเลือกต้นกล้า แล้วก็ไปอนุบาลอีกทีหนึ่งค่ะ ถ้าปลูกไปไม่ใช่โคลาบี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเคยปลูกแล้วนะคะ เป็นเมล็ดที่ อยู่ในซองเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็สามารถย้ายไปปลูกได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะมาปลูกไว้ในแปลงนี้นะคะ อันนี้ก็ทำการ พรวนดินนะคะ แล้วก็ตากดินไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีโรยปุ๋ยคอกนะคะ อันนี้แล้วก็ผสมไปหนึ่งรอบแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะนำแกลบหมักนะคะมา ใส่ให้ดินมีความโปร่งนะคะ แล้วก็ร่วนซุยอีกนิดนึงเนาะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นแกลบหมักนะคะ ที่เราหมักไว้ในถุงบิ๊กแบ็กเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแกลบเก่าแล้วนะคะ อันนี้ก็จะนำ แกลบตรงนี้นะคะ ไปใส่ในแปลงเมื่อกี้แล้วก็ผสมคลุกเคล้าค่ะเนี่ยค่ะ ก็ได้นำแกลบนะคะ มาโรยลงในแปลงนะคะ แล้วก็จะผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้ดินได้มีความโปร่งนะคะ
ค่ะ อันนี้เราก็ได้คลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะนำต้นกล้านะคะ มาลงปลูกเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าโคลาบี้นะคะ ที่เราอนุบาลไว้ในกระถางนะคะ ก็ ยังโตไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะ แต่เราก็จะย้ายลงปลูกแล้วเนาะ แล้วก็จะปลูกสี่แถวนะคะ หน้ากว้างค่ะ แต่ว่าแถวยาวเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงค่ะ ว่าจะปลูกได้กี่ต้นเนาะ
ค่ะ ก็จัดวางในตำแหน่งที่จะปลูกลงดินเรียบร้อยนะคะ ก็พอดีเลยค่ะ พอดีเต็มแปลงเลยค่ะ ถ้าต้นใดต้นหนึ่งนะคะ เหลืองตุยไปนะคะ ก็จะ แตกแถวแถวแตกเลยนะคะเนี่ย ก็ภาวนาให้อยู่ดีทุกต้นแล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบแปด ต้นนะคะ ในแปลงนี้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามอัปเดตกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ โคลาบี้ที่เราปลูกไว้นะคะ ก็ได้หนึ่งเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ก็เริ่มที่จะเห็นเขาลงหัวนะคะ หัวเล็กๆแล้วเนาะ ช่วงแรกก็มีรดด้วย น้ำหมักนะคะ แล้วก็สังเคราะห์แสงค่ะ แล้วก็จะใส่เป็น ปุ๋ยอัดเม็ดนะคะ มาบำรุงต้นเนาะ เพราะว่าช่วงแรกๆนะคะ ยังไม่มีปุ๋ยคอกค่ะ ก็ยังปลายฝนอยู่นะคะ ช่วงนั้นเนาะ ขี้วัวฝนตกนะคะ ก็เลยไม่ได้ตากเนาะ ก็เลยซื้อเป็นปุ๋ยอัดเม็ดมาบำรุงต้นแทนค่ะ แต่ก็เริ่มลงหัวแล้วล่ะ แล้วก็จะมีน้ำหมักด้วยนะคะ น้ำหมักจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะ น้ำหมักพอดสองค่ะ ก็จะผสมกับ สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็น้ำหมักนมนะคะ ที่เหลือจากหลานกินเนาะ สังเคราะห์แสงนี้นะคะ แล้วก็ทำไว้ติดสวนตลอดไม่เคยขาดเลยค่ะ เพราะว่าพืชผักที่สวนก็จะเน้นสังเคราะห์แสงแล้วก็ปุ๋ยคอกเป็นหลักนะคะ แต่ก็จะมีน้ำหมักอะไรเพิ่มเติมด้วยนี่ค่ะ นานๆพ่อบ้านผ่านไปเขาก็จะเอามาให้ทีนึงนะคะ น้ำหมักจากกรมพัฒนาที่ดินเนาะ น้ำกระบะนี้นะคะ ก็จะใส่น้ำหมักพอดสอง เกือบครึ่งขวดนะคะ อันนี้ก็ไม่มีสูตรตายตัวเนาะ กะเอาค่ะ แล้วก็สังเคราะห์แสงก็จะใส่ไปขวดหนึ่งค่ะ กระบะนี้นะคะ ก็จะรดน้ำได้แค่ เอ้ย รดผักได้แค่ครึ่งสวนเองนะคะ เราต้องผสมแบบนี้สองรอบนะคะ แต่ละครั้งที่เราบำรุงพืชผักเนาะ ก็สองกระบะนี้ก็บำรุงพืชผักได้ทั่วสวนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักนมนะคะ ที่เหลือจากหลานกินแล้วก็ ใส่ตามความสะดวกได้เลยนะคะ เราจะใส่ประมาณแก้วสองแก้วเนาะ ก็ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักนะคะ พอใส่ทุกอย่างครบแล้วนะคะ ก็คนนะคะ แล้วก็ใช้บัวรดน้ำไปรดพืชผักภายในสวนของเราได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ย ขี้วัวนะคะ บำรุงต้นโคลาบี้ของเราเนาะ ก็เริ่มโตแล้วล่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ รดด้วยน้ำหมักสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ปุ๋ยอัดเม็ดเนาะ บำรุงช่วยกันนะคะ เพราะว่า ช่วงนั้นยังไม่มีปุ๋ยคอกเนาะ ส่วนวันนี้ก็เพิ่งได้ปุ๋ยคอกมานะคะ ก็เริ่มหมดฝนแล้วล่ะ เขาก็เริ่มตากแล้วนะคะ ก็เลยจะมาใส่ปุ๋ยคอกบำรุงต้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ยังต้องบำรุงต้นเร่งต้นอยู่เนาะ ปีนี้ไม่มีขี้หมูนะคะ มาช่วยบำรุงเพื่อเร่งหัวเนาะ เขาก็เลยจะลงหัวช้า หัวโตช้านะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยบำรุงใต้โคนต้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะ เหลือแค่รดน้ำนะคะ ก็มีปุ๋ยอะไรก็ใส่บำรุงไปนะคะ เพราะว่าเขาก็โตได้เนาะ อันนี้เราก็ปลูกอินทรีย์มาทุกปีนะคะ ก็หัวเล็กบ้างใหญ่บ้างค่ะ ปีนี้ไม่มีขี้หมูนะคะ ก็ค่อนข้างโตช้า แต่ก็โตนะคะ เดี๋ยวเขาก็หัวโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ดูใบ ใบเยอะมากนะคะ ใบสวยมากเลยค่ะ ค่ะ ก็มาอัปเดตโคลาบี้นะคะ ตอนนี้ก็สองเดือนกว่าๆเนาะ เริ่มลงหัวเท่ากำปั้นแล้วนะคะ เราก็มีการตัดแต่งใบออกนะคะ เพราะว่าหัวค่อนข้างโตช้าเนาะ ก็หัวเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ แต่อันนี้ก็คือตัดแต่งใบออกนะคะ เพื่อให้สารอาหารนะคะ มาลงมารวมตัวที่หัวนะคะ ให้เขามาบำรุงที่หัวเนาะ ก็ค่อนข้างจะตัดแต่งบ่อยเลยนะคะ แล้วใบเขาก็ เอ่อ โตเร็ว ใบใหญ่เร็วนะคะ แล้วก็จะตัดใบเขาออกอยู่เรื่อยๆเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุง ไม่เคยขาดนะคะ สลับกันเนาะทุกอาทิตย์ อาทิตย์นี้ก็ใส่ปุ๋ยคอก อาทิตย์หน้าก็รดน้ำหมักนะคะ นี่เลยค่ะ ใบโคลาบี้ที่เราตัดออกมานะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะ เอาแบ่งไปให้ไก่ด้วยนะคะ แล้วก็นำใบนะคะ มาหมักเป็นปุ๋ยหมักด้วยค่ะ ไม่ทิ้งเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงโคลาบี้นะคะ ก็มาอัปเดตกันหน่อยเนาะ ก็เริ่มทยอยแบบหัวใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากที่เรา ตัดใบออกเนาะ เพราะว่า หัวเขาเล็กมากนะคะ แล้วก็ไม่มีการแบบขยับเนาะ เราก็เลยตัดแต่งใบออกนะคะ เพื่อให้สารอาหารเนี่ยไปลงที่หัวนะคะ ก็เริ่มหัวใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากที่ทยอยตัดใบเนาะ ก็จะมี หัวเล็กบ้างใหญ่บ้างนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยบำรุงโคลาบี้ของเราเช่นเคยนะคะ หรือว่ากระหล่ำปมเนาะ ปุ๋ยที่ใส่วันนี้นะคะ ก็จะเป็นขี้ไก่แกลบนะคะ ผสมกับขี้วัวค่ะ พ่อบ้านเขาก็เก็บมาได้หนึ่งกระสอบนะคะ น่าจะหล่นจากรถอะค่ะ ก็เลยเก็บกลับมาให้บำรุงพืชผักในสวนของเราค่ะ
ค่ะกระหล่ำปมที่ปลูกไว้นะคะ ก็สามเดือนกว่าๆแล้วเนาะตอนนี้นะคะ ก็หัวเริ่มใหญ่เริ่มโตพอที่จะตัดได้แล้วเนาะ ก็บำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะคะ ที่เรามีเนาะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอัดเม็ดหรือว่า น้ำหมักนะคะ แล้วก็สังเคราะห์แสงเนาะก็บำรุงสลับสับเปลี่ยนกันไปทุกอาทิตย์นะคะ ช่วงแรกก็ไม่ค่อยโตค่ะ ก็เลยต้องตัดแต่งใบออกเนาะ เพื่อไม่ให้สารอาหารนะคะนำส่งไปเลี้ยงที่ใบมากจนเกินไปเนาะก็ จะส่งผลให้หัวเขาไม่ใหญ่ไม่โตค่ะ ก็เลยต้องตัดแต่งใบออกแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นรอยแผลเป็นที่หัวนะคะ ก็รอยตัดแต่งใบ ออกของเราเนาะ ตัดแต่งใบออกเรื่อยๆนะคะ ตอนไหนที่ใบเขาโตใบใหญ่แล้วก็ตัดออกเรื่อยๆค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้ก็จะมาตัดโคลาบี้นะคะ วันนี้จะตัดไปสัก หนึ่งหัวนะคะ หัวใหญ่ที่สุดเนาะ ก็จะเป็นหัวนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ ลงหัวนะคะ ไอ หัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าตัดแต่งใบออกเนี่ยค่ะ จะมีรอยแผลเป็นที่ใบเนาะ ช่วงแรกๆเขา ไม่โตนะคะ ก็เลยตัดแต่งใบออกอยู่เรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวเรามาตัดกันค่ะ ตัดแล้วก็จะเอาไปชั่งดูเนาะว่าหัวนี้กี่กิโลนะคะ เพราะว่าเป็นหัวที่ใหญ่ที่สุดนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้รอยตัด นี่ค่ะ หัวกลมๆ หัวใหญ่ที่สุดนะคะเนี่ย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเอาไปชั่งดูก่อนนะคะ เจ็ดขีดนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็น่าจะ พร้อมตัดแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็อายุหลายเดือนแล้วนะคะ สามเดือนเกือบสี่เดือนแล้วค่ะ ก็พร้อมเมล็ดตั้งแต่เดือนตุลานะคะเนี่ย ตอนนี้ก็ ปีใหม่มาแล้วนะคะ สักอาทิตย์หนึ่งเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหนนะคะ ก็ ตัดได้แล้วนะคะ หัวเขาก็จะไม่ค่อยใหญ่เนาะ เพราะว่าช่วงแรกไม่ค่อยโตนะคะเนี่ย อันนี้ก็ เท่ากำปั้น นี่ค่ะ หัวโน้นด้วย
นี่ค่ะ ก็จะขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับการปลูกโคลาบี้นะคะ ก็ปลูกมา สาม เดือนเกือบ สี่ เดือนนะคะ ที่เราได้ตัดแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะตัดไปแค่หัวเดียวพอนะคะ เดี๋ยวค่อยมาตัดจากสวนสดๆนะคะ ไปทำอาหารทีละหัวเนาะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ